เคยได้ยินคำว่าจุดโฟกัสไหมครับ ถ้าอ่านจากนิยามหลายคนก็คงงงว่ามันคืออะไร วันนี้จะมาอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับในวงรีวงหนึ่งเนี่ยจะมีจุดโฟกัสอยู่ 2 จุด ผมให้เป็น F กับ F prime แล้วกัน และจุด P เนี่ยเป็นจุดที่อยู่บนวงรี ทีนี้ระยะทางจาก F ไป P ก็เป็นเส้นสีเขียว ระยะทางจาก F prime มา P จะเป็นเส้นสีแดง ความยาวเส้น 2 เส้นนี้เนี่ยไม่ว่า P จะอยู่ตรงไหนก็ตาม บวกกันจะได้ค่าเท่าเดิม พอเข้าใจไหมครับ คือสมมติ P อยู่ตรงนี้ สีแดงยาวเท่าไหร่ไม่รู้ สีเขียวยาวเท่าไหร่ไม่รู้ มันบวกกัน มันจะได้ค่าหนึ่งใช่ไหมครับ พอเราย้าย P ไปไว้ที่อื่นปุ๊บ สีเขียวบวกกับสีแดงบวกกัน มันก็จะได้ค่าเท่าเดิม พอย้าย P ไปไว้อีกที่หนึ่งสีเขียวสีแดงบวกกัน มันก็ได้ค่าเดิมอยู่ดี เนี่ยครับ ความหมายก็คือ P ไปอยู่ตรงไหนก็ตามสองเส้นระยะทางบวกกัน ก็จะเท่าเดิมเสมอนะครับซึ่งจุดที่สามารถทำแบบนั้นได้เนี่ย เราเรียกจุดพิเศษ 2 จุดนี้ว่าจุดโฟกัสทีนี้คำถามก็คือว่า แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ใครที่ไม่อยากรู้เหตุผลก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับใครอยากรู้เหตุผลก็เดี๋ยวจะแสดงขั้นตอนสั้นๆให้ดูแล้วกัน ทีนี้ผมลองเอาจุด P เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ดู พอเราได้รูปแบบนี้แล้วเนี่ย ผมให้จุด P เป็นจุด A 0แล้วกัน นั่นคือมีความยาว A แล้วก็ความสูง 0 ส่วนจุด F prime เนี่ย ก็คือมีความยาวอยู่ที่ C แล้วกัน จุด C 0หมายความว่าเส้นตรงนี้ฮะเขายาว C A ก็หมายความว่าเส้นตรงนี้ฮะเขายาว A ส่วนจุด F นี้ก็คือลบ C กับ 0 เพราะว่าฝั่งนี้ยาว C อีกฝั่งหนึ่งก็ยาวลบ C ซึ่งระยะทางระหว่างจุด 2 จุดนะครับสมมติระยะทางของ F ไป F prime ไป P จะเท่ากับ square root เอา x ลบ x นะครับจุด P คือ A จุด P ค่า x คือ A จุด F prime ค่า x คือ C เอามาลบกันกำลังสองบวกกับจุด y ลบจุด y ก็เป็น0ลบ0ได้0นะครับ แล้วก็0กำลังสองนั่นก็คือ a ลบ c นั่นเอง เพราะว่ากำลังสองเราก็ใส่รูทอีกทีนึงส่วน f ไป p ก็จะเท่ากับจุด x ลบจุด x นะครับ จุด a ลบกับลบ c กลายเป็นบวกนะครับ a ลบลบ c เป็น a บวก c จุด y ลบจุด y ได้0เหมือนเดิม ก็จะได้เป็น a บวก c เพราะฉะนั้นเราเอาเส้น f prime ไป p เนี่ย คือเส้นสีแดง อันนี้คือเส้นสีแดง ส่วน a บวก c คือเส้นสีเขียว พอเราเอามาบวกกันแล้ว ก็จะเท่ากับ a ลบ c บวกกับ a บวก c ได้ 2a นั่นเอง ไม่ว่าเราจะย้ายจุด P ไปไว้จุดไหนก็ตาม ผลบวกระหว่างเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงจะเท่ากับ 2a เสมอ นั่นเองครับ